ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ซี ที เอช กระบี่ ติดต่อกระบี่เคเบิลทีวี ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง ศูนย์ สาม แปด สอง
Car Corner มุมดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องรถมือสอง มุมของคนรักรถมือสอง ทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสอง และลูกค้าคนสำคัญ รถต้องชั้นยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยม ออกรถง่ายๆ เท่าที่คุณคิด อุ่นใจในทุกรายละเอียดที่ Car Corner พร้อมโซน car care ที่ Clean Corner มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับโปรสุดพิเศษ ล้างรถครบ สาม ครั้ง ล้างฟรี หนึ่ง ครั้ง และโซนกาแฟที่โกปีเดอะคาร์มุมคลาสสิกของคอกาแฟ กับอีกหนึ่งโปรพิเศษ ดื่มครบ สิบ แก้ว ฟรี หนึ่ง แก้ว มาตรฐานทุกการบริการ อุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสอง และทุกโซนบริการที่ Car Corner ตรงข้ามปากทางเข้าวัดถ้ำเสือ เยื้องบิ๊กซีกระบี่ Car Corner โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 สี่ เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม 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 แปด หก รถสวย รถดี มีที่ Car Corner
Car Corner.
I see the way he walks into the room and then he speaks. So sweet, every word from his lips is like honey. I know he loves me. Hear the way he sings and the way he strums his instrument, the way he jams and the way he treats his family. He's funny. I'm finally writing you a love song, baby.
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
คือว่าที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้จับทั้งหมด สอง กรงนะคะ จะมีกรง medium แล้วก็กรง smallest นะคะ กรงเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ medium ก่อนนะคะ เวลาเราจับเสือเนี่ยสัมผัสน้องแรงๆนะคะ ตบๆขยี้เกาๆบริเวณ พุงตรงนี้แล้วก็ลำตัวของน้องได้เลยนะคะ บริเวณหัวแล้วก็บริเวณหน้าของเสือเนี่ยเราจะไม่อนุญาตนะคะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่น้องสามารถจะเล่นกับเราได้ไวที่สุด นะคะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็ปิดแสงแฟลชนะคะ กล้องถ่ายรูปมือถือเอาเข้าไปได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงรบกวนเชิญค่ะ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรัก
ตรงขวามือนี้เป็นกรงใหญ่นะคะ ก็น้องอายุได้ประมาณเกือบๆจะสองปีแล้วค่ะ แต่ละกรงเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันเป็น Family เดียวกัน นะคะหน้ากรงเราก็จะมีคำแนะนำให้ลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจับกรงขนาดกลางคือกรงนี้นะคะ กระเป๋าสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รบกวน วางไว้ บนโต๊ะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาเข้าไปด้วยเนี่ยน้องจะข่วนแล้วกระเป๋าจะได้รับความเสียหายนะคะ และในส่วนของกรง
แล้วเขาจะข่วนพุงเราแหวะเวอะหวะไหม
อ่า ไม่ค่ะ ไม่แน่นอน เพราะว่าน้องน่ารักค่ะ ค่ะอยู่กับเรามาตั้งแต่เป็นเบบีละ แล้วก็บริเวณต้นไม้ตรงนี้มันจะมีเส้นลวดไฟฟ้านะคะ ยังไงรบกวนระวังนิดนึงนะคะ เฉพาะกรงกรง medium นะคะ แล้วเดี๋ยวกรง baby ก็จับได้ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลมพาเข้าหรือเปล่าคะ ค่ะ อันนี้เป็นพี่ลมนะคะ เดี๋ยวจะเขาจะดูแลเราข้างในกรงนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยเก็บภาพให้ด้วยนะคะ ตอนที่เราจับเสือนะคะ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อปฏิบัติในกรงนะคะ ก็คือนำสัมภาระทุกๆอย่างเนี่ยวางไว้บนโต๊ะสีเขียวตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลา ถ่ายภาพก็ปิดแฟลชนะคะ แล้วก็ไม่จับหัวไม่จับบริเวณใบหน้านะคะ โอเคนะคะ แล้วก็พยายามอยู่กับ staff นะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเสือเนี่ยก็สอบถามพี่ๆ staff ได้เลยนะคะ ที่เป็นเสื้อสีน้ำตาลอยู่ อันนี้พี่ลมนะคะ แล้วก็ พี่เพชรค่ะ แล้วก็น้องจะโอนะคะ
มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหม
ความเสี่ยงไม่มีค่ะ ถ้าเราปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ staff นะคะ เพราะว่าน้องน่ารักอยู่แล้ว
ด้านในเดี๋ยว staff แนะนำอีกทีหนึ่งครับผมด้านในอีกทีโอเคนะครับ
เพราะเราก็วิ่งหนี staff ก็วิ่งตามมันก็วิ่งกัน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะครับ
โอเคครับ
ทางนี้เลยทางเลยครับ
ครับตรงนี้เลยครับสิบเอ็ดท่านครับ
สุดยอดนะครับท่านผู้ชมทั้งกล้าทั้งกลัว
ชื่อ เชิญครับสิบเอ็ดท่านเชิญครับ
เพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธอ
ครบหรือยัง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tiger Kingdom เชียงใหม่นะครับ เป็นการเข้ามาชมเสือที่แบบไม่มีกรงขวางกั้นเลยครับ ทั้งกล้าทั้งกลัว
จะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคง
ท่านผู้ชมครับพอ คณะนะบอกว่าจะพามาดูเสือก็แค่รู้สึกว่า จะไปดูทำไมก็แค่มาดูเสือแต่ว่าพอมาถึงที่นี่จริงๆแล้วนะครับเสือที่นี่เนี่ยสามารถเข้ามาถ่ายรูปเข้ามากอดเข้ามาจับเข้ามาลูบคลำอย่าว่าเข้าไปนั่งถ่ายรูปกับเสือแล้วครับ แค่เขาเปิดกรงแล้วเรามาเดินอยู่ในกรงเดียวกับเสือโดยที่ไม่มีอะไรขวางกั้นเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่สุดยอดแล้วครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าสายลมนะครับซึ่งอายุสิบหกเดือน ตัวใหญ่มากนะครับใครที่ดูแต่ในสารคดีแล้วไม่เคยได้มานั่งข้างเสือแบบนี้ขอบอกว่าความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกเกรงกลัวมัน มากกว่าที่คิดอีกครับ
จนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไปพี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่สายลมนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลเสือด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสจับถ่ายรูปกันแบบถึงเนื้อถึงตัวเลยนะครับพี่สายลมครับขออนุญาตสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงทำหน้าที่อะไรที่คุ้มเสือแห่งนี้ครับ
ตอนนี้ผมเป็นอ่าหัวหน้า park อะครับผมคอยดูแลเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับไอ้พนักงานนะครับใน park ครับผม
ครับ แล้วในการฝึกฝนหรือว่าการเอาเสือเนี่ยครับมาให้นักท่องเที่ยวชมแบบนี้เนี่ย มันมีแนวคิดมาจากไหนครับแล้ว ทำไมถึงกล้าที่จะปล่อยให้เสือเนี่ยให้คนเข้ามาอยู่ในกรงเดียวกับเสืออย่างนี้ครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือจะไม่มีแนวคิดนะครับเมื่อก่อน จะที่นี่จะเปิดเป็นร้านอาหารร้านอาหารนะครับแล้วก็จะมีแขกอยู่กลุ่มหนึ่งอยากจับสัมผัสเสือ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเทรนเนอร์ของเรา staff ของเราก็พาไปจับเสือ
ครับ
ครับจับเสือนั้นนั้นก็เป็นไอเดียไอเดียของไอ้เจ้านายครับเจ้าของนะครับที่นี่ก็เริ่มตั้งแต่นั้นมาเพราะผมก็
ครับ
เอ่อฝึกฝึกตั้งแต่จุดนั้นมาครับฝึกเสือฝึกอะไรครับตั้งแต่จุดนี้มา
ครับ แล้ววิธีการฝึกเสือให้เขาคุ้นกับการจับการสัมผัสและการเข้ามาของคนแปลกๆหน้าทุกวันเนี่ยเขาต้องมีการฝึกการดูแลหรือว่าต้องเป็นเสือที่เลี้ยงเองตั้งแต่เล็กๆเลยหรือเปล่าหรือว่าเสือที่จับมาจากป่าสามารถเอามาฝึกได้เหมือนกัน
เสือเลี้ยงเองครับผมเลี้ยงเองตั้งแต่เด็กๆอะครับตั้งแต่เล็กๆมา
ครับ ต้องเป็นเสือที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับมนุษย์ตั้งแต่เล็กๆคือเป็นลูกเสือมาก็เลี้ยงกับมือคนอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม ครับผมใช่แล้วครับ
ทำให้เขาสามารถที่จะไม่ไม่ดุแล้วปกติอ่าในการให้อาอาหารอะไรเขาทานแต่ละวันมีโปรแกรมในการดูแลเขาแต่ละวันยังไงบ้างครับ
อ๋อในโปรแกรมว่าผมก็เป็นคนเขียนให้ว่าไอ้ตัวไหนให้เท่าไหร่เท่าไหร่จะให้โครงไก่อะครับโครงไก่ดิบๆให้ที่ช่องให้อาหารในกรง
ครับ ครับ
ครับผมถ้าตัวใหญ่ใน Big Tiger ผมให้ประมาณสักสิบโครง
ครับ
ครับสิบโครงต่อวันนะครับผมถ้าถ้าตัวเล็กจะลงลดลงลงมา
ครับ
เหลือไอ้แปดโครงบ้างหกโครงบ้างครับ
สิบโครงเองครับต่อหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะ
ถ้ามันถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็มากกว่านั้นนะครับอาจจะเป็นยี่สิบเป็นนั้นนะครับถ้าสิบโครงถ้ามันถ้าให้มันทุกวันทุกวันมันอาจจะอ้วนแล้วขี้เกียจ
ครับ ครับ
ครับขี้เกียจครับ
อ๋อก็คือที่นี่คงจะเป็นทั้งเพาะพันธุ์ด้วย
ครับผม
แล้วเสือนี่เป็นเสือชนิดอะไรครับเสือเสือพวก
อ่าเสือโคร่งบ้านเราครับ Indo Chinese Tiger ครับผมเสือโคร่งบ้านเราครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงมาเชียงใหม่ห้ามพลาดนะครับเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถไปสัมผัสจากที่อื่นได้ครับ
ตอนนี้เราก็เปิดสาขาที่สองนะครับที่ภูเก็ตนะครับฝากด้วยนะครับครับ
อืม
รักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณก้อยนะครับทำหน้าที่เป็นลูกค้าสัมพันธ์ของ Tiger Kingdom นะครับคุณก้อยครับสำหรับที่นี่เนี่ยเวลาเปิดเวลาปิดแล้วก็อัตราค่าใช้บริการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ที่นี่นะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้านะคะถึงหกโมงเย็นของทุกๆวันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของค่าเข้าชมเสือเนี่ยมีตั้งแต่ราคาท่านละ สี่ร้อยยี่สิบ ไปจนถึงท่านละ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทซึ่งเหมารวมทุกๆแพ็กเกจเลยนะคะ
ครับ อ่าเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบในแพ็กเกจยังไงครับ
สี่ร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยสำหรับหนึ่งท่านก็จะสามารถเข้าชมเป็นเสือขนาดใหญ่ได้เลยนะคะส่วนท่านละ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยก็คือดูทุกๆกรงเลย
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่กรงครับ
มีทั้งหมด ห้า ขนาดเสือค่ะก็จะมีเสือใหญ่กลางไปจนถึงตัวเล็กๆค่ะ
ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมครับใครที่จะ สนใจนะครับอยากจะมาเที่ยวคุ้มเสือนะครับเมื่อท่านเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเล็กกลางใหญ่แล้วก็เสือท้องมีไหม
ใช่ค่ะ เสือท้องมีค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดให้เข้าชม
ครับผมต้องขอขอบคุณคุณก้อยมากนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ร้านจีอศูนย์รวมของฝากอาหารพื้นเมืองและของฝากที่ระลึกที่ครบครันที่สุดในกระบี่น้ำพริกกุ้งเสียบสูตรเด็ดน้ำบูดูสูตรโบราณกุ้งเสียบยำสมุนไพรสินค้าพรีเมียมระดับโอท็อปห้าดาวและที่จีอเบเกอรี่เรามีอาหารและเครื่องดื่มทั้งอาหารไทยและฝรั่งข้าวน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้งไก่กรอบซอสมะนาวและยำจีอ กาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดและกระบี่เพร์ลภายในบริเวณร้านจีอท่านสามารถเลือกซื้อไข่มุกแท้ที่ร้านกระบี่เพร์ลศูนย์รวมไข่มุกแท้จากฟาร์มไข่มุกเซาท์ซีมุกมาเบ้มุกอโกย่าท่านสามารถสั่งร้อยและขึ้นตัวเรือนได้ที่นี่พร้อมรอรับได้เลยอย่าลืมแวะมาพบกับบริการที่ครบวงจรของร้านจีอจากแยกคลองจีหลาดหนึ่งกิโลเมตรไปทางอ่าวนางอยู่ทางขวามือพร้อมให้บริการทุกวัน แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สอง เก้า สอง สี่ ถึง ห้า
บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด เราบริการรับส่งสินค้าทั่วราชอาณาจักร ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นานกว่า สิบ ปี เน้นการบริหารและการบริการที่มีคุณภาพตรงต่อเวลา และดูแลสินค้าของท่านให้ได้รับความปลอดภัย และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ขนส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ราคายุติธรรม ต้องบริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง